สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
เอ๊ะใบเฟิร์นเป็นโรคคุณยายดิซึมป่ะ
เรา สุขสำราญ
ต้องอยู่กับคุณยายจะมีความสุขก็ป่ะ
ชมสวน
ไม่ใช่ใช่ไหม เวลาไม่มีคุณยายอยู่ที่บ้านมีความสุขไหมคุณแม่ตอนนี้ โอเค แล้วยังพูดเรื่องความตายอยู่ไหม ไม่กลัวแล้วโอ้ ให้คะแนนเอ๊ะเรามีลูกศิษย์อายุเท่าไหร่นะเนี่ยใบเฟิร์นอายุเท่าไหร่ลูก5 ขวบแล้วคะ ยายจะแวะเล่าให้เพื่อนฝรั่งฟังนะ คนโตมีคำถามไหมคะคุณนฤชนต้องการไมโครโฟนไหมลูก คุณนฤชนหายใจเข้าลึกๆก่อนนะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ตั้งสติเอาใหม่ถามชัดเจนเลยลูก
การที่คนเราย้ำคิดย้ำทำนี่มันเกิดจากอะไรอะคะ
เกิดจากการปรุงแต่ง แล้วไม่กลับปัจจุบันขณะไม่ตื่นในปัจจุบันขณะ การปรุงแต่งเป็นปัจจุบันขณะที่จมอยู่กับอดีต ย้ำอยู่ย้ำคิดย้ำทำ คุณนฤชนกินยาหรือเปล่าลูก ไม่กินดีมาก แล้วนอนหลับดีไหมคะ หลับได้เหมือนปิดสวิตช์หลับเลยไหมหรือต้องย้ำคิดย้ำทำตอนก่อนนอน ไม่แล้วหนูย้ำอะไรตอนไหนเวลาที่หนูย้ำ เมื่อก่อน แล้วปัจจุบันนี้ยังย้ำอยู่ไหมดีขึ้น ทำยังไงถึงดีขึ้นลูก อยู่กับเพื่อนบ้าง ถ้าไม่มีเพื่อนล่ะ อยู่กับตัวเองจะคิดเหรอจ๊ะ อ่านหนังสือโอเค กำลังหนีมันหรือเปล่า เคยรู้ไหมว่าเวลาอ่านหนังสือไปเลือกอ่านหนังสือเนี่ยกำลังหนีความจริงอะไรบางอย่างหรือเปล่า สังเกตไหมคะ ลองสังเกต ทำไมเราอยู่คนเดียวไม่ได้ ทำไมเราต้องมีสิ่งซึ่งมันจะทำให้เรา ออกจาก ความจริงตรงนั้นอันนี้ตั้งคำถามไว้ก่อนนะคะ ถ้าลองหันกลับไปมองดู ความคิดมันมาจากอะไร มันมาจากใจของเรา ก่อนคิดใจเป็นยังไงก็ย้ำเข้าไปอีกหน่อยก่อนคิดใจเป็นยังไง ถ้ามันใจมันไม่แข็งแรง ใจมันไม่รู้ตื่น มันก็จะคิดแบบวกวน เพราะฉะนั้นกลับมาดูใจเราว่าก่อนคิดเนี่ยควรเตรียมจิตก่อนไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่คิดสับสนกลับมาดูใจไม่ต้องหนีเลย อ่ะมีใจของใครต้องการให้ดูอีกไหม จิตมีหน้าที่รับรู้ ถ้าการรับรู้ตรงนั้นสับสนแสดงว่าไม่ได้เตรียมจิต จิตมีหน้าที่รับรู้ไม่ต้องบังคับให้จิตรับรู้เลยจิตมีหน้าที่รับรู้ บางทีเรานะเนี่ย พอสอนบอกว่าดูจิตก็จมอยู่เลยดูจิตก็คือนั่งมองคนอื่นแล้วไม่เห็นคนอื่นแล้วก็จมจิตเป็นไง จิตเป็นยังไงแล้วก็จิตเป็นยังไงไปเหมือนกันนะระวัง รับรู้ก็คือ เวลาที่เรามี ความรู้สึก ความรู้สึกเป็นอาการของจิต เห็นความรู้สึก ความรู้สึกใน การอธิบายเมื่อเช้าและเมื่อวานนี้คุณแม่ย้ำแล้วมันไม่หนีสามความรู้สึกจริงไหม มีสุขเวทนามีทุกขเวทนามีไม่แน่ใจว่าสุขหรือทุกข์เรียกว่าอทุกขมสุขเวทนาภาษาบาลีไม่ต้องจำก็ได้ แต่ให้เรารู้ว่า ในเวทนาทั้งสามนั้นราคาเดียวกันเลยนะ มันมาแป๊บแป๊บถ้าไม่ให้กำลังกับมัน ถ้าเราเป็นคนยืนดูและนี่เป็นความรู้สึกเราเห็นมันเหมือนเราดูหนัง เราดูหนังเราไม่ใช่เป็นคนแสดงนะ เราดูหนังเราไม่ใช่ผู้กำกับนะ เรา just แค่เป็นคนดู วาง position ของตัวเองให้ถูกว่าฉันคือคนดูไม่ใช่คนแสดงเพราะฉะนั้นอย่าไปกำกับ อย่าไปเป็นคน คลุกคลี ยืนดู เดี๋ยวหนังก็จบจอก็ขาว จบเพราะฉะนั้นดูความรู้สึกไม่หลงความรู้สึกไม่ลงไปคลุกคลีกับความรู้สึกก็ฝึก พอเข้าใจไหม เป็นคนยืนดู ดูจิตรู้จิตให้ติดต่อถ้ามันยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะดูยังไงก็อาจจะกลับมาสักหนึ่งลมหายใจเข้ารู้ตัวทั่วพร้อมกายอยู่นี่ใจเป็นยังไงรู้ไว้พอลมหายใจออกเราเห็นว่าขณะที่เรารู้ตัวอยู่อย่างเงี้ย กำลังของจิตมันกลับมาแข็งแรงขึ้นมันไม่จมไปอยู่กับความรู้สึกนี้ มันก็เป็นเทคนิคเป็นวิธีการเป็นเครื่องมือลมหายใจเป็นเครื่องมือ ไม่ให้หนีแต่ให้รู้ทันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นหรือความรู้สึกนั้นไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือไม่แน่ใจว่าสุขทุกข์มันเป็นเพียงขณะเดียว ทนอยู่ได้ยากและเปลี่ยนแปลง อย่างนี้เขาเรียกการฝึกอะฝึกดูจนมันชำนาญเลยนะสมัยก่อนเนี่ยแม่ก็โกรธสัก2 วันพอฝึกอยู่บ่อยๆโกรธ2 ชั่วโมงพอฝึกอยู่ทีขึ้น2 นาทีพอทีขึ้นเห็นจบเงี้ย มันก็ชัดขึ้นเร็วขึ้นถามว่ายังโกรธอยู่ไหมโกรธ แต่โกรธน้อยลงสั้นลง พอโกรธสั้นลงมันก็ไม่มีพยาบาทมันก็ไม่ยับคิดยับทำมันก็ไม่ ซ้ำเติมตัวเอง แม้เนี่ยเขาพูดให้เราได้ยินเนี่ยเพียงครั้งเดียวเราย้ำคิดย้ำทำว่าทำไมเขาพูดทำไมเขาพูดแล้วมันทำไมถึงพูดกับฉันแล้วฉันไปทำอะไรให้เธอเหรอฉันก็ดีกว่าเธอเห็นไหมฮะมันเหมือนนิยายน้ำเน่าเลยเห็นไหม เสียพลังไหม แก้ไขอะไรก็ไม่ได้น่าเบื่ออีกต่างหาก อยู่กับใครก็ไม่มีใครสดชื่นเลย คนนี้พูดเรื่องเก่าๆซ้ำเดิมแล้วก็ยังไง ตัวตนใหญ่ เพราะมีแต่เรื่องของตัวเองมีแต่ความทุกข์ของตัวเองตัวตนใหญ่ ทุกข์เยอะ แล้วถ้าเผื่อไม่เข้าใจจริงๆมีสิทธิ์ทำร้ายตัวเองด้วย แล้วนั่นคือทางตันเลยไม่มีทางแก้ตัวใดๆอีกเลยไม่ได้เลยเขาถึงได้บอกว่าการเยียวยาแรกคืออย่าให้อยู่คนเดียวพยายามหาอะไรให้ทำแต่ถ้าเผื่อพูดถึงเรื่องการเห็นให้ทันเลยจริงๆคืออย่าตกเป็นเหยื่อของการจมอยู่กับความรู้สึกนั้นๆ ซึมไปอีกแล้ว มีลมหายใจไหมเนี่ย ไม่ต้องบังคับลมหายใจสิ แค่ให้รู้ว่าหายใจอยู่เนี่ยมีความคิดที่ทำให้เกิดความรู้สึก แล้วสบายๆกับมันสิ ไม่ต้องบังคับตัวเองเดี๋ยวเครียดไม่บังคับตัวเอง สบายขึ้นไม่บังคับตัวเองนะลูกอย่าบังคับนะ นี่มากับใครคะนฤมลมีใครมาด้วยไหมลูก มาคนเดียวกลับบ้านคนเดียวเปล่าคะวันนี้ คุณพ่อมารับดี คุณพ่อมากี่โมง เหรอถ้าเห็นคุณแม่นั่งอยู่เฉยๆตรงนี้พาคุณพ่อมาหาหน่อยเนาะ ดีที่ให้คุณพ่อมารับ คุณแม่ไม่ห่วง นฤมลจะมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้นะลูก บ้านไกลไหมจ๊ะเนี่ย บางนาขึ้นทางด่วนปื๊ดนึงเสียค่าทางด่วนเยอะหน่อยเนาะ เอาเหอะสวัสดิการรัฐ ก็เวลาแม่จะขึ้นทางด่วนอีกสั้นๆ20 บาท คนที่ขับรถบอกว่าคุณแม่จะไปริมทางไหมแม่บอกเธอจ่ายเงินให้รัฐบ้างเหอะ เขาจะได้มี ทางด่วนอื่นๆให้กับประชาชน บางทีก็ต้องแชร์ลูก ถามว่าแล้วเราจะยากจนลงไหมก็อาจจะกินน้อยจะได้สุรุ่ยสุร่ายน้อยไง บำรุงรัฐหน่อย แต่ถ้ารัฐมีคนคอร์รัปชันอย่ายอม มันก็มีจังหวะของการทำงานของเราให้รู้ตื่นและเบิกบานได้ คำถามอื่นมีไหมลูก ดีจังเอ๊ะทำไมก่อนกินข้าวคำถามเยอะจัง ตอนนี้กินข้าวแล้วไม่มีคำถามงั้นเดี๋ยวเอวังเลยจบเลย งั้นแม่ถามเธอ มาทำไม มาทำไมกันจ๊ะ เนี่ยนั่งรถมาเนี่ยลำบากที่จอดรถก็ไม่มีนะแล้วก็ร้อนอีกด้วยมาทำไมอะลูก มาหาที่หลบภัย เฟิร์นมาตอบคุณยายที่มาทำไม ฮะเฟิร์นมาบอกพี่ๆเขาหน่อย5 ขวบ เฟิร์นมาทำไมคะ
มาหาแม่ชีค่ะ
อ้าวมาหาคุณยายทำไมจ๊ะ
เพราะว่าที่นี่มันมีความสุขค่ะ
แล้วเวลาเฟิร์นอยู่บ้านไม่มีความสุขเหรอลูก
มีค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนมีไหมคะ
มีค่ะ
ที่ตลาด
มีค่ะ
ทุกที่เฟิร์นเห็นความสุขอยู่ในใจไหม
มีค่ะ
ก็ที่อื่นมีอยู่แล้วแล้วทำไมต้องมาหาคุณยายล่ะ
เพราะว่าที่นี่มันร่มรื่น
เฟิร์นชอบอะไรที่นี่เหรอลูก
ชอบอยู่ที่นี่
ชอบอะไรอะลูก ชอบอะไรที่นี่คะ
ชอบอยู่ในศาลา
ชอบอยู่ในศาลาอ๋อในศาลามีอะไรล่ะลูก
ในศาลามีพระ
มีพระแล้วมีอะไรอีก
มีต้นไม้
มีต้นไม้พระเคยพูดอะไรกับใบเฟิร์นเหรอใบเฟิร์นถึงชอบพระ
ตอนที่หนูสวดมนต์หนูเคยได้ยินพระพูด
อ๋อพระพูดว่ากันไงอะจ๊ะพระพูดว่าอะไรไหนเล่ายายฟังซิกระซิบกระซิบ พระกระซิบอะไรกับใบเฟิร์นเหรอ เป็นความลับ
ค่ะ
เป็นความลับนะ แต่พูดดีใช่ไหมคุณยายว่าพระต้องพูดดีนะ
ค่ะ
เตือนสติใบเฟิร์นนะ บางทีเราก็มีความลับบ้างยายก็ไม่ตื้อหรอกนะ
ค่ะ
คำถามมีไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะไอ้เสื้อนี่ใครทำใบเฟิร์นทำเฟิร์นทำเองหรือใครเขียนให้อะลูก
ทำเอง
ทำเองตอนทำมีความสุขไหมลูก
มี ค่ะ
แล้วนี่อะไรคะเนี่ยตัวอะไรคะเนี่ย
แม่ชีน้อย
แม่ชีน้อยรักแม่ชีน้อยไหมลูก
รัก
รักแม่ชีน้อยเพราะแม่ชีน้อยทำอะไรให้หนูเหรอ
เพราะว่าแม่ชีน้อยมันออกการ์ตูน
อ๋อแม่ชีน้อยเป็นการ์ตูน พอหนูดูแม่ชีน้อยแล้วเนี่ยหนูสุขไหม
สนุก
สนุกเหรอแม่ชีน้อยสอนอะไรบอกยายสักคำสิ
แม่ชีน้อยสอนลมหายใจเข้าลมหายใจออก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดั
ดอกไม้บาน
งดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้างต่ำสายน้ำสำเย ดังนภากา อันบางเบา
อันบางเบา ตอนที่หนูร้องเพลงนี้ ใจหนูเป็นดอกไม้บานไหมลูก
จะเป็นค่ะ
ตอนเวลาถ้าหนูงอแงกับแม่อย่าลืมเพลงนี้นะ
ค่ะ
อ่ะมากอดกันหน่อยนะจ๊ะ ย้ำว่า5 ขวบนะฤมล5 ขวบ บางทีหัวใจของเราก็เป็นเด็ก ก็รู้จักเด็กน้อยในใจเรา เมื่อเช้านี้รู้จักประวัติใบเฟิร์นนะเนี่ย ใบเฟิร์นเขามีโรคย้ำคิดย้ำทำกลัวตายเพราะเขา มี หัวใจที่ทำงานได้แค่ 30% แต่วันนี้เขาไม่กลัวแล้วเพราะฉะนั้นเวลา เกิดอะไรขึ้นนึกถึงเด็กคนนี้ก็ได้ ว่าทำไมเขาถึงหาทางออกจนได้นะ ทุกที่มีทางออกทั้งนั้น เวลาที่เรามาที่นี่เนี่ยคุณแม่อยากจะฝากไว้นิดนึงว่าถ้าใครเห็นอะไรเนี่ยขอให้ช่วยหยิบจับในสิ่งที่ช่วยได้ เวลาที่คุณแม่กลับจากเสถียรมาไปต่างประเทศกลับมาเนี่ยหรือไปที่ไหนกลับมาเนี่ยเด็กๆเขาจะรู้เลยว่าคุณแม่จะเข้าไปที่ห้องพระบรมสารีริกธาตุก่อน แล้วก็เข้าไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ ออกมาเดินดูบ้านเมื่อวานเนี้ยแม่ก็เดินดูบ้านหลังจากที่กลับมาแล้วแล้วเห็นต้นไม้มันต้องการน้ำ ก่อนที่แม่จะออกไป ดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยแม่ก็บอกกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งว่าช่วยรดน้ำต้นไม้หน่อย ถ้าเราทำงานเนี่ยนะคะและใครที่เดินอยู่ในนี้แล้วไม่เคยรู้เลยว่าในทุกสรรพสิ่งที่เราเดินผ่านเนี่ยมันต้องการการเกื้อกูลทั้งนั้น ถ้าถามว่าทำไมมาเดินในเสถียรธรรมสถานแล้วรู้สึกสบายใจก็เพราะมันมีต้นไม้และทำไมมันถึงมีต้นไม้นั่นแหละคือคำถามต่อ ไม่ใช่จบลงว่าเพราะมันมีต้นไม้ ถ้ามันมีต้นไม้มันต้องมีกิจกรรมต้องมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังต้นไม้ถูกไหมคะ และงานหลักของที่นี่คือการรดน้ำต้นไม้ ใครมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วไม่เคยรดน้ำต้นไม้เลยนะไม่ถึงเราหรอกนะลูก นี่คือเรื่องจริง แม่เนี่ย เวลาที่แม่ยุ่งมากๆเลยคนจะรู้เลยว่าการพักของแม่คือการไปยืนรดน้ำต้นไม้ ไม่มีต้นไม้แทบจะเรียกว่าน้อยต้นมากเลยที่ไม่ได้รับการรดน้ำจากแม่ ใน15ปีแรกเนี่ยแม่แทบจะใช้เวลาส่วนใหญ่กับการรดน้ำต้นไม้เลยนะคะ ปลูกต้นไม้ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6 ทุ่มทุกวัน จนกระเพาะปัสสาวะเนี่ยอักเสบเลยเพราะตอนนั้นยังไม่มีส้วมเลยที่เนี่ย น้ำยังต้องซื้อ มาดื่มมากินเนี่ยนะคะอาบน้ำเนี่ยรถประปาต้องมาส่งหาโอ่งตั้งไว้ มาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยตักน้ำในโอ่งนะฮะ แต่เมื่อวานต้นไม้ยังเหี่ยวอยู่เห็นไหมแม่สั่งการเลยว่ายืนรดน้ำต้นไม้ให้แม่ก่อน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคืนนี้กลับมาฉันจะยืนรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ประท้วงนะคะ แต่ถือเป็นหน้าที่ พอดีกลับมาฝนตก โชคดีไปเทวดาช่วย ฝนตก รอด บางทีแม่ เห็น คนงานยุ่งๆเนี่ยแม่จะบอกเขาเลยว่ามาเอาสายยางมาคุณแม่จะยืนแล้วจะยืนได้ประมาณสัก6 ชั่วโมง ยืนรดน้ำต้นไม้เนี่ย6 ชั่วโมง ถ้าจิตมันคิดจะให้เนี่ยมันเบามันจะไปได้เรื่อยๆเลยแต่ถ้ารดน้ำต้นไม้เพื่อเอาประโยชน์นะอีกนาน จิตที่คิดจะเอาเนี่ยมันหนัก นี่ออกดอกเร็วๆสิเนี่ย โอ้โหเนี่ยตั้งแพงเนี่ยอย่าตายนะมันแพงอีกเนี่ยอีกนาน ถ้าอาการของจิตเป็นอย่างนี้อีกนานแต่ต้องการที่จะช่วยและเกื้อกูลเนี่ยมันจะไปได้เรื่อยๆเลยค่ะ เสถียรธรรมสถานทำงานด้วยมิติของจิตอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อเกื้อกูลแล้วก็พยายามสอนคนที่เข้ามาว่าไม่มีการปฏิบัติธรรมได้อยู่บนพื้นฐานการเห็นแก่ตัวเลยถ้ามาปฏิบัติให้นั่งได้7 ชั่วโมงออกมายังเห็นแก่ตัวอยู่ไอ้ที่ปฏิบัตินะต่อ ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ความเห็นแก่ตัว ต้องเตือนกันอย่างนี้เลยอ่ะ แม่เคย คิดนะคะตอนที่เราทำงานแรกๆเนี่ยเรามีแม่ชีพี่เลี้ยงเพียงคนเดียวชื่อแม่ชีนกหวีด ป้านกหวีดเนี่ยแกเดินจงกรมกับแม่ตอนกลางคืนเนี่ยตอนเที่ยงคืนของวันปีใหม่ปี 2531 เนี่ยแม่จำได้ขึ้น วันที่1 มกราคมปี 2531 เนี่ยไม่มีต้นไม้เลยนะลูกเพราะมันถมที่ปี 2530 แล้วเราเริ่มที่จะเอาต้นไม้มาตั้งเป็นต้นต้นต้นแล้วไม่มีใบเลยยกมาเลยอ้าวลั่นทมต้นนี้ยกมาตั้งเตอะต้นไกลต้นนี้ยกมาตั้งเตอะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังไม่มีใบเดิมกว่ารากมันจะออกกว่าใบมันจะผลิใช่ไหมคะ รั้วก็ไม่มีเพราะมันปลอดภัยมากเลย ถนนวัชรพลเนี่ย ไม่ต้องมีรั้วเลยเพราะไม่มีใครมารถไม่ติดใครที่มาบอกว่ารถติดเพราะเสถียรธรรมสถานเนี่ยพูดผิดแม่ต้องบอกว่าคนมาเสถียรธรรมสถานรถติดเพราะว่าคนมาอยู่ที่หลังเยอะ 1 ชั่วโมง3 คันสบายเลย ผ่านเราไม่มี pollution เราอยู่เนี่ยไม่ต้องมีรั้วเลยเสียงไม่รบกวนเลย10 ปีที่แล้วต้องสร้างรั้วเพราะเริ่มรถเข้ามาเยอะหมู่บ้านเยอะ เนี่ยดูสิห้างสรรพสินค้าติดเราแล้ว ตึกเริ่มสร้างทางด่วนมาเนี่ยเห็นไหมฮะ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด คำถามของแม่คือ เราอยู่ด้วยวินัยอะไร ที่เรายังทำงานอยู่อย่างนี้ ด้วยความกตัญญูอย่างเดียวเลยนะลูก ถ้าไม่มีความกตัญญูต่อสรรพชีวิตทั้งหลายไม่มีความกตัญญูต่อพระธรรมไม่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย การทำอะไรที่ยากเนี่ยมันจะไม่มีความ ง่ายเลยอ่ะมันจะยากอ่ะ นั้นเด็กบางคนเรียนจบเพราะกตัญญูพ่อแม่เด็กบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองแต่เห็นพ่อแม่เนี่ยมีความรักและเสียสละก็ลุกขึ้นมาขนขวาย เพราะฉะนั้นความกตัญญูจะทำให้โลกมันรอดงั้นเวลาคนมาปฏิบัติธรรมเนี่ยเห็นต้นไม้เหี่ยวแล้วไม่กตัญญูต้นไม้แม่จะเตือนเลยว่านี่เธอกินข้าวเสร็จแล้วถูฟันแล้วเอาน้ำถูฟันเธอรดน้ำต้นไม้ให้แม่หน่อยก็ยังดีแล้วเมื่อวานเนี่ยแม่เห็นตอนที่เธอไปเดินกินข้าวแล้วแม่เดินผ่านต้นไม้เหี่ยวจริงลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องประชุมแล้วคุยกัน อย่าคิดว่าหน้าฝนแล้วไม่ต้องรดน้ำแต่รดน้ำหน้าฝนยังไงที่ประหยัดที่สุดแล้วต้นไม้ยังเติบโตแม่มาเนี่ยแม่เห็นต้นสาระต่อยอดแม่ก็จะให้คะแนนคนสวนว่าฉันเห็นต้นไม้ตั้งยอดใหม่แล้ว แสดงว่า เบื้องหลังของต้นไม้ต่อยอดนั้นมันคือ ความสุขของพวกเธอเนี่ยเราคุยกันเรื่องนี้เลยนะคะเราคุยกันทุกวันจันทร์ นั้นใครที่เข้ามาที่นี่แล้วรู้สึกสบายใจต้นไม้เยอะแม่ก็อยากให้เธอเดินผ่านกับเจ้าหน้าที่ยิ้มให้เขาบ้าง ขอบคุณเขาบ้าง หรืออย่างน้อยถามเขาบ้าง เหนื่อยไหม อย่าคิดว่าเรามาซื้อบริการ เพราะมันไม่ใช่ มันคือความ ใช้ชีวิตอยู่กับ ความสุขที่จะทำอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอะค่ะ เสถียรธรรมสถานมันคือการลดตัวตนมันทำอะไรแล้วมันไม่ใช่ของเรามันง่ายเช่นมานอนที่นี่แม่จะเล่าให้ฟังนะเขาประเมินนะคะเขาจะเล่าให้ฟังเลยว่าเขากวาดห้องน้ำคราวนี้ที่กุฏิหลังนี้เขาพบเส้นผมจำนวนมากมายขนาดไหนเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ เวลาเขาประเมินนะคะ แล้วเขาก็บอกให้แม่พูดในศาลาว่าควรจะบอกบุคคลที่เข้ามาว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นปรากฏการณ์ที่คนทำงานเนี่ยเขาสะท้อนกลับ ว่าธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม คืออย่างน้อยพวกเรามาเนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าพลังงานของเขาที่ใช้ไปเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนหรือเปล่าธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า มันเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราบ้างหรือเปล่า บางทีเราเห็นเนี่ยสวมรองเท้าเข้าไปจนถึงนู่นเลยเพื่อให้ตัวเองเท้าสะอาดแต่ไม่สนใจเลยว่าเท้าที่สกปรกของเราเพื่อจะได้เท้าสะอาดของเราไปทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างกับเส้นทางนั้นอย่างเงี้ย เราก็จะเตือนกัน บางทีเข้าห้องน้ำเพราะเรารังเกียจพื้นห้องน้ำที่แฉะเขามีรองเท้าวางไว้แต่เราไม่ทันเห็นรองเท้าเราขาดสติเราเดินเข้าไปปุ๊บแล้วเราพอเห็นว่าอุ๊ยมันไม่ใช่เราออกมาแล้วเราบอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ทำคำถามคือถ้าเราไม่ปฏิบัติธรรมตรงนั้นแล้วเราออกมาเราจะไปปฏิบัติธรรมตรงไหนอะลูก เห็นไหมคะว่าความฉลาดยังไม่ได้เป็นไปเพื่อความรอดของชีวิตหรอกแต่ความสำนึกในการใช้ชีวิตที่จะอยู่รวมกับคนอื่นและไม่ทำให้คนอื่นต้องเป็นภาระจากการกระทำของเราอีกตรวจสอบได้ว่าเราปฏิบัติธรรมจริงหรือเปล่า เดี๋ยวหนูไปเนี่ยคนถอดปลอกเบาะเนี่ยแม่ชีพิสมัยนะฮะ เดี๋ยวหนูลุกไปสิแล้วหนูแอบมาย่องดู มีคนอยู่ไม่กี่คนหรอกค่ะที่ช่วยเราถอดปลอกเบาะน้อยมากเลยใน100 คนเนี่ยไม่เกิน2 คน ถ้าเฉลี่ยแต่ละรุ่น แต่2 คนนั้นเนี่ย ก็เป็นที่สังเกตของคณะแม่ชีว่าอย่างน้อยมันมีคน เราพอใจ เราจะพอใจกับทุกเรื่องที่มีคนเข้ามากินข้าวเช็ดโต๊ะกินข้าวล้างจานกินข้าวแล้วเนี่ยไปกวาดทางเดินจงกรมกินข้าวแล้วไปล้างห้องน้ำ อย่างชนิดที่เรียกว่า มันเกิดแรงบันดาลใจให้เกิดการทำงานหนักของคนที่ไม่ได้เข้ามานั่งในศาลานี้แต่มีคนจำนวนมากเหลือเกินที่อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติธรรมของเราที่ต้องทำงานทั้งก่อนและหลังเรานะลูก แล้วไม่ใช่เพราะเงินเดือน เงินเดือนที่นี่น้อยมากเลยเป็นค่าใช้สอยที่น้อยมากเลย แต่ทำงานด้วยสำนึกว่าเหงื่อของเขาเนี่ยมันได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ของเพื่อนที่เข้ามาปฏิบัติธรรม นี่แม่พูดให้เห็นเป็นภาพไม่ได้เอาบุญคุณนะคะ แค่เรามาถึงเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ดร.รัชนีบอกว่ารบกวนนะคะช่วยกรุณาเขียนชื่อหน่อยนะคะมาครั้งแรกหรือเปล่า ถ้าเราไม่อยากเขียนเนี่ยเราก็บอกว่า ขอโทษนะครับผมไม่เขียนได้ไหม กับคำถามว่าทำไมต้องเขียนล่ะ แม่ก็สอนดร.รัชนีว่าต้องมองว่าคนข้างหน้าเป็นคนพิเศษสำหรับเราอย่าทำให้เขาทุกข์ถ้าไม่เขียนแล้วมีปฏิกิริยาอย่างนี้เนี่ย ก็ต้องขอโทษเขา ที่เรามี วิธีการรักษาความปลอดภัยของเราที่ทำให้คนอื่นขุ่นมัว แม่ต้องรักษาความปลอดภัยนะลูก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ